ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมา สอนนะฮะมาสอน เรื่องนะวงจรไฟเลี้ยวรถจักรยานยนต์นะครับ เบื้องต้นนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นจริงๆนะครับ ผู้ที่ไม่มีความรู้เลยนะฮะ แต่อยากจะรู้หรืออยากจะศึกษานะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาสอนนะฮะคร่าวๆนะครับ ในส่วนประกอบของวงจรไฟเลี้ยวเนี่ย ก็จะมีส่วนประกอบ ด้วยกันอยู่ 4-5 อย่างนะหรืออุปกรณ์นะ 4-5 อย่างนะครับ อุปกรณ์ สิ่งชิ้นที่1นะฮะที่จะต้องมีเลยก็คือ แบตเตอรี่นะครับนี่นะแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ มีแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะฮะ แล้วก็มีฟิวส์นะครับมีฟิวส์ มีสวิตช์กุญแจด้วยนะฮะ แล้วก็ต้องมีรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ไฟเลี้ยว แล้วก็หลอดไฟนะฮะ รวมแล้วกี่รายการครับนับเลยครับแบตเตอรี่1นะฟิวส์2สวิตช์กุญแจ3รีเลย์ไฟเลี้ยว4สวิตช์ไฟเลี้ยว5หลอดไฟเลี้ยว6นะครับรวมทั้งหมด6รายการนะครับ ในวงจรไฟเลี้ยวนะครับ ที่จะต้อง ต่อนะฮะ ก็จะมีเพียง เท่านี้นะครับตามที่ผมทำเป็นไฟล์PDF เอาไว้นะครับ PDF PowerPoint นะเป็น PowerPoint เอาไว้นะครับซึ่งผมไม่เก่งนะครับเรื่องของการใช้โปรแกรม PowerPoint นะ ผมก็ทำได้เพียงเท่านี้นะครับ ในการ ไหลของไฟนะครับในการไหลของไฟ หรือ การที่จะทำให้ไฟเลี้ยวติดเนี่ย มันก็ต้องมีการไหลของไฟนะครับ การไหลของไฟนั้นจะเดินทางจากขั้วบวกนะครับ ไปหาขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับจะเดินทางจากขั้วบวกนะครับ เดินผ่านโน่นผ่านนี่ ไปจนถึงขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับก็จะทำให้ครบวงจรแล้วก็ไฟเลี้ยวติดนะครับ เดินยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ กระแสไฟนะครับ จะไหลจากขั้วบวก ไปหาขั้วลบนะครับขั้วบวกของแบตเตอรี่อยู่นี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์นะครับที่กี่แอมป์ก็ได้นะครับ ก็จะเริ่มเดินทางจากขั้วบวกเข้าไปนะครับก็จะเดินทางไปหาฟิวส์ก่อนนะฮะ นี่นะฮะเดินทางมาถึงฟิวส์แล้วครับ คราวนี้พอ ออกจากฟิวส์นะฮะ ออกจากฟิวส์ก็จะไปสู่สวิตช์กุญแจนะครับ มาแล้วนะไฟวิ่งมาถึงสวิตช์กุญแจแล้วนะครับตอนนี้ ต่อไปนะครับ เราจะต้องเปิดสวิตช์กุญแจนะครับเพื่อทำการ เหมือนสวิตช์ปิดเปิดไฟบ้านเรานะฮะเปิดสวิตช์กุญแจเสร็จปุ๊บนะครับไฟก็จะวิ่งออกจากสวิตช์กุญแจไปหารีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ สวิตช์กุญแจเปิดแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับ ไฟก็จะวิ่งจากสวิตช์กุญแจไปหาไฟเลี้ยวครับ แล้วก็จะเข้าดีเลย์นะฮะ นี่เข้าดีเลย์ไปแล้วนะครับ ทีนี้ ไอ้ดีเลย์เนี่ยมันมี2ขานะครับ ทำยังไงเราถึงจะรู้ว่ามันเข้าขาไหนและออกขาไหนนะครับ ที่ตัวของดีเลย์ไฟเลี้ยวเองนะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่าเป็น B กับ L นะครับ B ก็คือแบตเตอรี่นะครับ ส่วน L เนี่ย L ก็น่าจะเป็นไลน์นะครับไลน์ก็คือสายไฟขาออกนั่นเองนะครับ หลังจากเข้าดีเลย์แล้วนะครับ ก็จะออกจากดีเลย์นะฮะ ออกจากดีเลย์นะครับ จะไปรอที่สวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ จะไปรอที่สวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับไฟวิ่งไปแล้วครับตอนนี้ ถึงสวิตช์ไฟเลี้ยวแล้วนะครับ เข้าไปรออยู่นะฮะ รอเรานะครับ เปิด ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา หรือเราจะสั่งงานนะครับ ให้ไฟเลี้ยวด้านไหนติดนะครับ สมมุติว่า เราขี่รถมาถึงทางแยก ทางแยกเป็นทางสามแยกแล้วกันนะครับ เราเลือกที่จะ เลี้ยวซ้าย เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเราก็สับสวิตช์ไฟเลี้ยวไปทางซ้ายนะทางฝั่งนี้นะครับทางฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายครับ เปิดปั๊บ ไฟก็จะวิ่งออกจากสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ ไปสู่สายหลอดไฟเลี้ยวทางด้านซ้ายนะครับ ไฟบวกนะครับ ไฟบวกจะวิ่งจากสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ ออกไปสู่สาย หลอดไฟเลี้ยวทางด้านซ้ายนะครับ ก็ หลังจากที่ออกไปสู่สายแล้วนะครับ ไฟก็จะวิ่งไปที่หลอดไฟเลี้ยวทั้ง2หลอดนะครับ ทั้งหลอดบนแล้วก็หลอดล่างทางฝั่งนี้นะฮะ นี่นะครับ อันที่จริง มันก็จะวิ่งพร้อมกันนะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะครับ ผมไม่เก่งเรื่อง PowerPoint นะครับ ก็ทำได้เท่านี้นะ ก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับ หลังจากที่ไฟบวกวิ่งไปถึง หลอดไฟเลี้ยวแล้วนะครับ ตอนนี้ ถึงทั้งคู่แล้วนะครับ ต่อไปไฟบวกนะครับ จะวิ่งผ่าน ไส้หลอดไฟเลี้ยวนะครับ ที่จะเป็นโคด หลอดไฟในที่นี้ยังเป็นหลอดรุ่นเก่าเนาะเป็นหลอดไส้แบบ หลอดไส้เป็นหลอดไส้ที่ไม่ใช่หลอด LED เหมือนสมัยใหม่ทุกวันนี้นะครับ มันก็จะวิ่งผ่านขดลวดข้างในนั้นนะครับ แล้วก็ จะผ่าน ไปสู่สายกาวนะครับสายหรือสายไฟขั้วลบนั่นเองนะครับ นี่นะครับ สายกาวก็จะ วิ่งนะฮะไฟขั้วบวกจะผ่านขดลวดแล้วก็จะวิ่งไปสู่สายกาวนะครับ ทั้งสองหลอดนะครับ หลังจากที่ ไฟวิ่งผ่านขดลวดไปสู่สายกราวแล้วนะครับ จะทำให้การไหลของไฟนั้นครบวงจรนะครับ จะทำให้หลอดไฟนั้นติดสว่างนะครับโอเคนี่นะครับ หลอดไฟติดสว่างแล้วนะครับ หลังจากที่ เรา เปิดครบวงจรแล้วเนี่ยนะครับ ไฟที่วิ่งผ่านหลอดไฟเข้าไปแล้ว ลงกราวไปแล้วนะครับ ครบวงจรแล้วมันก็ทำให้หลอดไฟติดนะครับในกรณีที่ หลอดไฟไม่ติดนะครับก็อาจจะเกิดจาก หลอดไฟขาดนะครับหรือสายไฟเราต่อไม่ครบวงจรแค่นั้นเองนะครับ ที่หลอดไฟเลี้ยวมันกระพริบได้นะครับ เป็นเพราะ รีเลย์ไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับสั่งงานให้หลอดไฟเลี้ยว กระพริบ นะครับ เป็นตัวตัดต่อสัญญาณนะครับให้ไฟติดดับติดดับนะครับสำหรับรีเลย์ไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับสีดำนะ ต่อไปครับ เราจะเปิดไฟเลี้ยวด้านขวากันบ้างนะครับ ต่อไป เราจะเลี้ยวขวานะครับเราก็สับสวิตช์มาทางด้านขวานะครับ ถ้าเราสับสวิตช์ทางด้านขวานะครับ ไฟที่เคยจ่ายไปทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะถูกตัดนะครับก็จะถูกผลักมา จ่ายให้ทางด้านขวา แทน นะครับ พอเราเปิดสวิตช์ปุ๊บนะครับไฟจาก รีเลย์ไหลผ่านสวิตช์แล้วก็จะวิ่งไปหา สายไฟเลี้ยว ที่อยู่ฝั่งขวามือ นะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ถึงสายไฟ ถึงสายไฟเลี้ยวด้านขวามือแล้วนะครับหลังจากที่ถึงแล้วนะครับก็จะวิ่งไปหาจะวิ่งเข้าสู่หลอดไฟนะฮะทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ จะวิ่งเข้าสู่หลอดไฟเลี้ยวทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ต่อไปก็จะวิ่งผ่านขดลวดอีกเหมือนกันนะครับวิ่งผ่านขดลวด ขดภายในหลอดไฟนะฮะก็ขดลวดนั่นแหละขดลวดภายในหลอดไฟนะครับมันเล็กๆนะฮะ นะครับ ก็จะสู่สายกาวนะครับ ถ้าไม่สู่สายกาวก็จะไม่ติดนะมันต้องไปสู่สายกาวนะครับต้องเชื่อมต่อกันนะฮะหลังจากที่ไฟไหลผ่านขดลวด ถึงสายกาวแล้วนะครับ หลอดไฟก็จะติดสว่างนะครับ และกระพริบนะกระพริบได้โดยรีเลย์ไฟเลี้ยวอีกเช่นเคยนะครับ นะ แต่ ในรถจักรยานยนต์นะครับแต่ละรุ่นเนี่ยมันหรือแต่ละแบรนด์ไม่ใช่แต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์นะครับ สายไฟเลี้ยวของรถจักรยานยนต์แต่ละแบรนด์เนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น แบรนด์ของ แบรนด์ของขึ้นต้นด้วยตัว H ตัว H แล้วกันนะครับ กับเอ่ยได้ไหม น่าจะได้เลยเนาะเพราะเราแบ่งปันความรู้นะหรือสอนแก่คนที่ไม่รู้นะครับ ถ้า ผิดพลาดอะไรก็ บอกกันด้วยนะครับ อย่างเช่นแบรนด์ Honda เนี่ยสายไฟเลี้ยวเขาก็จะใช้สีส้ม กับสีฟ้านะครับ สีฟ้านะครับ Honda ใช้สีส้มกับสีฟ้านะครับ ถ้า Yamaha นะครับ ถ้าเป็นแบรนด์ Yamaha เนี่ย Yamaha จะใช้สีเขียวแก่กับสีน้ำตาลแก่นะครับ เป็นสายไฟเลี้ยวนะครับ ในส่วนของ คาวาซากิ คาวาซากินะครับคาวาซากิจะใช้สีเทานะครับ สีเทากับสีเขียวนะครับคาวาซากินะครับ ในด้านของซูซูกิเนี่ยก็จะเป็นสีเทากับสีดำล้วนนะครับ ในกรณีที่เป็นรถซูซูกินะครับ สีเทากับสีดำล้วนจะเป็นสายไฟเลี้ยวนะครับคาวาซากิก็จะเป็นสีเทากับสีเขียวนะครับ สีเขียว แก่ๆหน่อยนะครับสายไฟเลี้ยว ส่วนยามาฮ่าก็จะเป็นสีน้ำตาลแก่หรือน้ำตาลเข้มๆนะครับ กับสี เขียวเข้มนะครับสีเขียวแก่นะครับ ในส่วนของ Honda ก็จะเป็น สีส้มกับสีฟ้านะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วน แบรนด์อื่นๆก็ จะแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นพวก GPX Stallion นี่ครับ แต่ Stallion เนี่ย ก็จะต่างจาก Honda นิดหน่อยนะครับ อาจจะ เป็นสีอะไรเนี่ยจะเป็นสีม่วงอะไรมั้งครับ ผมจำไม่ได้นะฮะ ไม่ค่อยได้ทำ Stallion นะครับ โอเคครับ สำหรับวงจรไฟเลี้ยวเบื้องต้นนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ง่ายๆนะครับ วงจร ไฟเลี้ยวมีเท่านี้นะครับ แต่ถ้าเราเอาไปประกอบกับวงจรอื่นๆนะครับ อย่างเช่นวงจร ไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกไฟเกียร์ของตัวรถเนี่ยนะครับ เวลาเราพันสายเข้าไปเนี่ยมันจะเยอะมันจะดูยุ่งเหยิงนะครับ จริงๆวงจรไฟเลี้ยวมีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค สำหรับการ สอนนะ เรื่องวงจรไฟเลี้ยวเบื้องต้นนะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ นะครับ ถ้าวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้เป็นประโยชน์ต่อผู้ชมท่านใดนะครับ ก็ฝากกดไลค์หรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ เดี๋ยวยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ วิดีโอหน้านั้นจะเป็นอะไรนะครับ ก็รอติดตามชมนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ